มื้อนี้ข้าวเช้าเด้อค่ะมื้อนี้ ว้าย จี่ข้าวคือเก่าล่ะค่ะ จักสิกินหยังจั่งสิแซ่บเนาะค่ะ ฝนตกแบบนี้ ค่ะ นี่ ใส่เลยค่ะ มื้อนี้บ่ได้ใส่ถ่านเด้อค่ะ ใส่แก๊สเลยค่ะมื้อนี้ เอาแบบด่วนๆเลย <laughs> เออ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอาแบบมือจุ่มเลยค่ะ เออ ค่ะ อึ๊บ เหลืองดีค่ะ เฮาก็เฮ็ดไฟอ่อนๆเอา แต่ว่าจักอ่อนบ่อ่อนละบาดนี้ เริ่มใส่ละ มันจะเป็นแบบ มันก็สิบ่งามปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าหั้ง มันก็ โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไข่สองหน่วยเด้อค่ะนี่ บ่พอเลย เอาลูบไป ให้เท่าใดก็เอาเนาะค่ะ นี่ เอามือเลยค่ะ มือลุยเลย จ้า มือลุยเลย อึ๊บ นี่ เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ <laughs> นี่ค่ะ กับพริกเลยค่ะ เอาแบบมันกินได้ละค่ะ เพราะว่าเฮาใส่แก๊สนะคะ เฮาก็บ่ได้ใส่ถ่าน เพราะว่าถ่านก็หมดแล้ว ก็เลยต้องเฮ็ดกินแบบจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้สิบ่ค่อยเหลืองปานใดจ้ะ นี่ ไข่สองฟองเนาะค่ะ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ กินได้อยู่ บองปลาแดก